เราไม่แน่ใจว่าจะมีเวลามากพอที่จะใส่รูปหรือคลิปให้สวยด้วยหรือเปล่า แต่สำหรับข่าวนี้ผมมีเรื่องเลวร้ายที่สุดที่อยากจะมาอธิบายให้เพื่อนๆฟัง นี่อาจจะเป็นหนึ่งในเรื่องที่หดหู่กับที่สุดของช่องเราเลยก็ว่าได้ พอเมื่อเวลาประมาณเที่ยงคืนของวันที่ สิบ สิงหาคมเวลาไทย มีโพสต์อินสตาแกรมหนึ่งได้โพสต์ขึ้นมาจาก ไอ จี ที่ไม่มีการเคลื่อนไหวมาหลายปีมากๆอย่าง Lil Tay อดีตอินฟลูเอนเซอร์ตัวจิ๋ว flexer ที่อายุน้อยที่สุดในโลก แต่โพสต์นั้นได้โพสต์ไว้ว่า นี่เป็นเวลาที่ยากมากสำหรับเราที่จะมาแชร์ให้ทุกคนได้รู้เกี่ยวกับข่าวการเสียชีวิตของแคลร์หรือ Lil Tay พวกเราไม่มีคำพูดใดๆที่จะสามารถแทนการสูญเสียและความเจ็บช้ำครั้งนี้ เรื่องนี้ทำให้เราตกใจและช็อกเป็นอย่างมาก การตายของพี่ชายของเธอด้วยอีกคน เป็นเรื่องที่ทำให้เรายิ่งเจ็บช้ำปางตายเข้าไปอีก เพราะฉะนั้นในเวลาที่อันแสนเจ็บช้ำเหล่านี้เราก็ขอความเห็นใจ ขอให้พวกเราเนี่ยได้มีเวลาตรากตรมกับการสูญเสียครั้งนี้ เนื่องจากการเสียชีวิตของทั้งสองยังอยู่ในช่วงการสืบสวนอยู่ แคลร์หรือ Lil Tay จะอยู่ในหัวใจพวกเราตลอดไป การสูญเสียเธอจะทิ้งร่องรอยและพื้นที่ว่างเปล่าในจิตใจของคนที่รักและรู้จักเธอไว้ตลอดกาล โพสต์นี้เป็นโพสต์ที่แตกตื่นไปทั่วโลกอินเทอร์เน็ต ไม่ใช่เพราะแค่ชื่อเสียง แต่เป็นเงื่อนงำความไม่โปร่งใสของการเสียชีวิต ชีวิตของเธอในช่วงท้ายๆ ที่หายตัวไปจากโลกอินเทอร์เน็ต และไม่มีใครรู้เลยว่าสรุปเธอเป็นตายร้ายดียังไง เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องที่น่าสนใจ ที่จริงๆแล้วพวกเขากำลังจะชนะคดีที่ต่อสู้คดีกับพ่อแท้ๆที่กำลังทรมานพวกเขาอยู่ แต่ไม่ทันได้ชนะครับ พวกเขากลับเสียชีวิตไปซะก่อน เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เราลองไปทำความรู้จักกับ Lil Tay กันก่อน เมื่อช่วงต้นของปี สองพันสิบแปด เป็นช่วงเวลาของการ flex และฤดูของการกำเนิดวิธี flexing ลงสู่โลกอินเทอร์เน็ตจากแรปเปอร์ทั่วโลก
This Lil Tay, and now the youngest flexer of the century. Recently, this broke boy named
แต่อยู่ดีๆ เราจะได้มาพบกับคลิปเด็กสาววัย เก้า ขวบ ที่ออกมาบอกว่าเธอคือ flexer ที่ยิ่งใหญ่วัยจิ๋วที่สุดในโลกแห่งนี้ พร้อมถ่ายคลิปโชว์เงินคฤหาสน์บ้านหรู ที่แต่ละที่ที่เธอไปอยู่เนี่ยเปลี่ยนไปตลอดเวลาและราคาก็ไม่ธรรมดาทั้งนั้น เราจะได้มารู้จัก Lil Tay ครั้งแรกก็ตอนนี้นี่แหละ
Hundred thousand on my wrist. See this shit right here? That's Gucci, bitch. Y'all.
แต่ไอเด็กคนนี้มันทำไม มันหน้ามันเขี้ยวเหลือเกิน อวดรวย แล้วยังจะปากแจ๋วชอบแซวชอบด่าคนจนอีก แต่กระแสบอกเลยครับ จุดแป๊บเดียวติดแน่นอน Lil Tay ภายในเวลาชั่วครู่เท่านั้นนะได้ไปโผล่อยู่กับ Bhad Bhabie โววิกกี้ ศิลปินฮิปฮอปอีกมากมาย รวมไปถึง เอ็กซ์ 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 Tentacion ด้วย เราจะได้เห็นรูปเห็นคลิปไลฟ์สไตล์และได้รู้กันในเวลาต่อมาว่า Lil Tay เนี่ยรวยมาจากแม่ของเธอที่ทำหน้าที่ Real Estate หรืออสังหาริมทรัพย์ ที่ก็คงรวยมากขนาดที่ให้ลูกวัยเก้าขวบ เอาเงินมาโชว์รวยไม่พอมานั่งด่าคนอื่นจนอีกต่างหาก <laughs> แต่นั่นก็เป็นคอนเทนต์นะฮะ ไอ้เรื่องนี้มันก็ทำให้มีทั้งคนที่ชอบแล้วก็ไม่ชอบ Lil Tay เป็นอย่างมากเลย และมันก็เป็นกระแสอยู่อย่างแรงเลยครับว่าไอ้เด็กอายุเก้าขวบเนี่ยครับสามารถคิดอะไรแบบนี้ได้ด้วยตัวเองจริงๆหรอ คำถามนี้มันจะทำให้นักสืบโซเชียลเริ่มช่วยกันตามหาความจริงเกี่ยวกับ Lil Tay ที่จะทำให้เราได้มาพบกันในเวลาต่อมาว่าคนที่ดูแลโซเชียลของเธอนั้นจะเป็นใครไปไม่ได้เลย นอกจากแม่และพี่ชายของเธอ ณ ตอนนั้นเนี่ยโลกอินเทอร์เน็ตคิดกันว่าแม่และพี่ชายของเธอต่างหากคือ Lil Tay ทั่วโลกนั้นคิดกันไปว่าไอเดียที่ว่าจะเกิดเด็กอายุน้อยร้อยล้านขึ้นเนี่ยมันคงจะเกิดมาจากแม่และพี่ชายที่บังคับเขานั่นแหละ แต่สรุปว่าไอ้บ้านที่พวกเขาไปถ่ายคลิปกันทั้งหมดครับ นั่นคือบ้านที่แม่ของ Lil Tay นั้นต้องการจะโปรโมทเพื่อจะเอาไปขายในเวลาต่อมาเว้ย <laughs> มันเลยเปลี่ยนบ้านไปเรื่อยๆทุกๆที่ฮะ ส่วนพวกรถต่างๆนั้นคือรถของหัวหน้าของแม่เธอ ที่เมื่อสุดท้ายนักข่าวไปถาม เราจะได้รู้กันว่าหัวหน้าไม่อนุญาตด้วยซ้ำให้เอารถไปใช้ แต่แม่เขาแอบไปทำคลิปทำคอนเทนต์ด้วยการใช้รถของหัวหน้า บวกกับพฤติกรรมต่างๆ มองดูเนี่ยก็คงจะรู้กันจริงๆครับว่าแม่และพี่ของ Lil Tay นั้นมีส่วนร่วมและตอนนั้นโลกอินเทอร์เน็ตก็ได้เปิดเผยคลิปเปิดเผยความลับบางอย่าง ที่ทำให้คนส่วนใหญ่เห็น และจะคิดว่าเธอเนี่ยถูกบังคับการใช้ชีวิตทุกวันนี้อยู่
No, wait. Go back. Go back and say like, no, you, you, you broke, broke ass bitch. You still, you, you out here, you were out here like with your irrelevant ass. You, you making a video on me? Like, bitch, I'm way more irrelevant than you. You're trying to be relevant and you trying to be like me.
Mommy, stop! I was filming! Lil Tay be popping on YouTube right now.
No, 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 no. What are you doing?
ช่วงนั้นมันก็เลยเกิดเป็นกระแสสวนกลับโลกบนอินเทอร์เน็ตอยากจะให้ Lil Tay เลิกยุ่งกับแม่ เลิกยุ่งกับพี่ชายของเธอทำยังไงกันดีใครก็ได้มาช่วยเอาเด็กคนนี้เด็กคนนี้น่าจะถูกทรมานอยู่และณวินาทีนั้นฮะจะมีอัศวินม้าขาวคนหนึ่งโผล่มาชายคนนั้นก็คือคริสโตเฟอร์โฮปหรือพ่อของ Lil Tay ที่จะมาฟ้องคดีไปถึงแม่ว่าทำให้อนาคตลูกของเขาเนี่ยอยู่ในอันตรายกับสภาพแวดล้อมที่ไม่ดีการฟ้องครั้งนี้ครับเขาจะเอาลูกทั้งสองเนี่ยกลับจาก แอล เอ ที่ทำคลิปอยู่กับแม่หนีกลับไปอยู่แวนคูเวอร์ที่แคนาดาด้วยกันกับภรรยาใหม่ของเขาณวินาทีที่กำลังต่อสู้คดีกันอยู่นั้นครับมีคนมากมายออกมาสนับสนุนคริสจนชนะคดีและสุดท้ายทั้งครอบครัวรวมไปถึงแม่เนี่ยถูกส่งตัวกลับไปที่แวนคูเวอร์แคนาดากันหมดเลยแต่ก่อนที่ Lil Tay จะกลับไปเธอได้ทิ้งสารผ่านผู้จัดการบอกไว้ว่าเธอไม่อยากจะกลับไปอยู่กับพ่อเราจะได้มารู้ในเวลาหลังว่า Lil Tay และพี่ชายหลังจากกลับไปอยู่กับพ่อที่มีอาชีพเป็นอัยการนั้นพ่อของเธอสั่งห้ามเล่นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ใดๆทั้งสิ้นห้ามเล่นอินเทอร์เน็ตห้ามทำทุกอย่างเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ Lil Tay เนี่ยหามาได้สมัยที่ดังพ่อเก็บไว้หมดและไม่เคยให้ใช้เลยแถมชนะคดีเอาเงินจากแม่มาได้พ่อก็เอาไปใช้เองหมดเลยด้วยผมบอกเลยเรื่องทั้งหมดนี้มันต้องรอหลายปีมากๆกว่าจะค่อยๆมีคนออกมาบอกจากสัมภาษณ์หรือออกมาบอกจากคอมเมนต์พวกผู้จัดการเก่าของ Lil Tay อะไรแบบนี้แอบออกมาบอกครับว่า Lil Tay เนี่ยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่แย่มากแถมหลังจากนั้นได้มีโพสต์จากอดีตผู้จัดการของ Lil Tay นั่นแหละบอกถึงหนึ่งสาเหตุที่ Lil Tay เคยเล่าให้ฟังว่าทำไมไม่อยากกลับไปอยู่กับพ่อ เธอบอกว่าพ่อของเธอนะครับชอบแก้ผ้าอยู่ในบ้านตลอดเวลา แล้วก็เอาผู้หญิงต่างหน้ามาหลับนอนด้วยอยู่บนเตียง แล้วก็ให้เธอ Lil Tay นอนอยู่บนเตียงนั้นด้วยเว้ยตลอดเลย ทั้งหมดเนี่ยบวกกับหลายๆอย่างมันทำให้เธอไม่มีความสุขครับผม ความจริงที่ว่าภรรยาใหม่ของพ่อเคยตะโกนด่าเธอแล้วก็จับขังเธอไว้ในห้องมืดอีกด้วย แต่ตอนนี้มันไม่ทันแล้วไง Lil Tay หายไปจากโลกอินเทอร์เน็ตไปเป็นปีแล้วครับ และตลอดเวลา สามสี่ ปีหลังจากที่เทหายไปหลังจากนั้นอ่ะตั้งแต่ช่วง สองพันสิบเก้า เป็นต้นมา จะมีข้อความเล็กๆน้อยๆที่ทำให้คนเกิดความสงสัย อย่างครั้งที่เธอลบโพสต์ทิ้งทั้ง ไอ จี เลยนะ แล้วก็โพสต์สุดท้ายไว้ว่า help me แล้วโพสต์นั้นก็หายไป แต่ไม่มีใครติดต่อ Lil Tay ได้ ไม่มีใครรู้ว่าเธอเป็นยังไง ความจริงที่ว่าพ่อของเธอเป็นอัยการยิ่งทำให้รู้ว่าพ่อของเธอจะต้องทำอะไรยังไงบ้างจนสุดท้ายเวลามันก็ผ่านไปเลย Lil Tay หายไปทุกคนลืม Lil Tay ไปเลยครับ และเรื่องเศร้าก็ได้เกิดขึ้น เมื่ออยู่ดีๆก็มีการโพสต์การเสียชีวิตอย่างปริศนาของสองพี่น้อง Lil Tay และพี่ชายที่แคนาดา ที่ล่าสุดนักข่าวครับเรียกคริสหรือพ่อของเทเนี่ยมาสัมภาษณ์ แล้วพ่อก็อ้ำๆอึ้งๆไม่ตอบอะไรเลยสักอย่างพูดไม่ออก สาเหตุการตายและแรงจูงใจมันยังเป็นที่ถูกพูดถึงทางโลกอินเทอร์เน็ตบ้างก็บอกอุบัติเหตุ แต่ล่าสุดเหมือนจะเป็นการฆ่าตัวตาย เรื่องราวทั้งหมดมันชวนงงอย่างมาก แต่เราก็ได้รู้ความจริงที่น่าตกใจเกี่ยวกับการตายเนี้ยขึ้นไปอีก เพราะหนึ่งในผู้ที่มีชื่อเสียงเบื้องหลังวงการฮิปฮอปและอินฟลูเอนซ์ครับได้ออกมาบอกความจริงที่ว่าเขาได้ติดต่อกับพี่ชายของ Lil Tay ในช่วงเมื่อไม่นานมานี้ พร้อมกับได้ข่าวดีว่า Lil Tay และพี่กำลังจะชนะฟ้องที่พวกเขาไปฟ้องพ่อของเขา ขอสิทธิ์ทุกอย่างคืน ขอเงินคืน ขออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และสิทธิ์ในการได้เข้าพื้นที่โลกออนไลน์คืน แต่ทั้งๆที่กำลังจะชนะฟ้องอ่ะไม่กี่วันต่อมา Lil Tay และพี่ชายเสียชีวิตอ่ะแม้ปัจจุบันจะเป็นที่การพูดถึงกันอยู่นะว่าการตายครั้งนี้จะมีเงื่อนงำบางอย่างซ่อนอยู่มากกว่าที่เราเห็นผมจะพูดอีกอย่างหนึ่งเราย้อนกลับไปตอนที่เขาสู้คดีกันได้ไหมตอนที่แม่เขาเนี่ยเสียสิทธิ์ในการเลี้ยงดูลูกและ Lil Tay และพี่ชายเนี่ยต้องกลับไปอยู่กับพ่อแล้วตอนนั้นทุกคนในโลกอินเทอร์เน็ตออกมาด่าแม่เขาแล้วบังคับให้แม่เขาเนี่ยส่ง Lil Tay ไปอยู่กับพ่อซะตอนนั้นแม่เขาเคยออกมาพูดครับว่าจริงๆอ่ะเรื่องเนี้ยมันเป็นไอเดียที่ Lil Tay กับพี่ชายอ่ะคิดขึ้นมาว่าอยากทำแล้วก็มาคุยกันในครอบครัวว่ามาทำแบบนี้กันแม่ก็คิดว่าเอ้ยงั้นก็เอาบ้านบ้านมันหรูดีนี่แม่เขาทำ real estate อ่ะแล้วไหนจะได้ขายด้วยก็เลยทำด้วยกันแต่พ่อเนี่ยพ่อมาฟ้องอย่างนี้ได้ไงทั้งๆที่ชีวิตเนี้ยพ่อกับแม่ของ Lil Tay ไม่ได้คุยกันมานานมากๆแล้วเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าพ่อของ Lil Tay อ่ะสมัยก่อนครับเขาเคยอยู่กับ Lil Tay และพี่ของ Lil Tay เว้ยและทำร้ายร่างกายจนสุดท้ายครับจ้องหนีกลับมาอยู่กับแม่ที่สหรัฐอเมริกาแล้วพ่อเป็นอัยการยังตามขู่อีกแต่วันนั้นครับแม่เขาได้บอกไว้เลยว่าพ่อเนี่ยมาฟ้องเพราะต้องการเงินเห็นว่า Lil Tay กำลังดังแล้วก็ใช้กระแสจากโซเชียลที่โลกโซเชียลเนี่ยไม่รู้ว่าความจริงมันเป็นยังไงสุดท้ายเอาตัวกลับไปวันนี้ครับเราได้เห็นกันแล้วหรือเปล่าว่าความจริงบนโลกอินเทอร์เน็ตสิ่งที่คุณเห็นบนโลกอินเทอร์เน็ตอาจจะไม่ใช่ความจริงทุกอย่างก็ได้สิ่งที่คุณดูในทีวีฟังในรายการอาจจะไม่ใช่ความจริงก็ได้เพราะฉะนั้นอย่าเชื่อทุกเรื่องที่เห็นในอินเทอร์เน็ต